สวัสดีครับท่านผู้ชมต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงรายการฮวงจุ้ย เปลี่ยนฮวงจุ้ยเปลี่ยนชีวิตครับกับผมหมอมดณรศาสตร์ ปุณณโกศลเช่นเคยครับทางช่อง TrueVisions 57 ของเราครับแล้วก็พร้อมทั้งเครือข่ายจานดำนะฮะสกายเวิลด์นะฮะประมาณว่าช่อง 60 155 211 นะครับหรือก็รายงานเข้ามานะครับเจอที่ช่องไหนนะครับ ออกสดนะครับรายการนี้นะครับทุกวันพฤหัสและวันศุกร์นะฮะเวลาดีอย่างนี้ครับ5 โมงตรงหรือ 17 นาฬิกา1ชั่วโมงเต็มๆนะฮะเราอยู่ด้วยกันนะครับ รายการนี้นะครับ เราเน้นเรื่องของดวงชะตาครับในคัมภีร์โบราณโป้หยี่ซี่เถียว นะครับพร้อมทั้งการปรับแก้นะครับดวงด้วยศาสตร์ฮวงจุ้ยและเคล็ดลับต่างๆท่านผู้ชมครับ มี2ช่วงด้วยกันนะครับช่วงแรกนะครับก็จะเป็นการพูดถึงศาสตร์ในเบื้องต้นก่อนนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องจากเมื่อวันก่อนๆนะครับนี่ก็เป็นสัปดาห์ที่3ครั้งที่6ครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่7วันศุกร์แล้วนะครับท่านผู้ชมครับใครทำงานบริษัทก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวได้พักผ่อนกันแล้วเสาร์อาทิตย์นะครับวันศุกร์ที่7มีนาคมเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเรามารู้กันว่าตรงกับธาตุอะไรที่เวียนอยู่ทุกวันนี้ในปฏิทินจีน นะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มีการตอบนะฮะ SMS ด้วยนะครับในช่วงแรกส่วนช่วงที่2นี่โอ้โหสำคัญมากท่านผู้ชมครับคนรอคอยกันเยอะนะทุกภาคเลยนะฮะก็เราไม่มีเงื่อนไขอะไรครับง่ายๆเลยโทรศัพท์เข้ามาคุยกันนะถามทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่ท่านต้องการรู้นะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งคือ SMS นะครับท่านผู้ชมจดช่องทางติดต่อกันไว้เลยนะครับโทรศัพท์ 026415362 ครับ ส่วน SMS เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับพิมพ์ SO เว้นวรรคนะฮะแล้วก็วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะฮะบอกเพศด้วยนะ อย่าลืมเวลาเกิดแล้วก็เพศด้วยหญิงชายนะครับแล้วก็คำถามนะแล้วส่งมาที่นะฮะ4642886ครับที่หน้าจอก็มีอยู่แล้วท่านผู้ชมครับเอาละครับก็เพื่อ ไม่ให้เสียเวลามากนักเนี่ยนะฮะ เมื่อวานเราคุยถึงเรื่องอะไรครับก็การ เวียนนะครับของธาตุในหลักของปฏิทินจีน นะที่เราเรียกว่าหลักจับกะจื้อนะครับ หลักจับหรือหลักจับนะพูดง่ายๆในภาษาง่ายๆคือรอบ60นะท่านผู้ชมเคยได้ยินไหมนะฮะอันนี้เป็นหลักสากลเลยนะฮะทั่วโลกใช้เหมือนกัน นะฮะก็คือว่า60ยาม นะครบรอบ60วัน ก็ครบรอบ60เดือนแล้วก็60ปี และดูยังไงล่ะครับ60 60เนี่ยนะฮะก็คือเริ่มต้นจากที่ผมนะฮะ อธิบายไปแล้วเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเนี่ยคือวันที่6นะฮะเราเริ่มต้นจากแม่ธาตุทั้ง10ก่อนนะครับเรายังไม่ต้องไปยุ่งกับเรื่องของวันนักษัตร เอ้าหลายคนก็งงอีกมีวันด้วยเหรอนักษัตรชวดฉลูขาลเถาะมีครับแต่นี้เราก็มาดูในเรื่องของธาตุซะก่อนนะท่านผู้ชมครับ อย่างเมื่อวานนะฮะเมื่อวานเนี่ยนะฮะเมื่อวานเป็นวันที่6นะครับก็ตรงกับธาตุไฟ นะครับวันนี้วันที่7ท่านผู้ชมครับก็ยังเป็นธาตุไฟอยู่แต่อักษรจีนเปลี่ยนไปเห็นไหม ถ้าท่านมีปฏิทินจีนก็เปิดดูตามเลยนะครับ นะ บางครั้งก็เรียกว่าพลังเหมือนกันบางครั้งก็ต่างพลังกันหรือเรียกว่าคนละตัวอะไรก็ได้ นะครับธาตุทั้งหมดเนี่ย ในหลักปรัชญาธาตุมี5ตัวเองครับ มีธาตุไม้นะครับ2ตัวธาตุไม้ ธาตุไฟ ธาตุดินธาตุทอง นะแล้วก็ธาตุน้ำ นะเพื่อให้มีความแตกต่างกัน นะฮะก็แบ่งธาตุพลังหยางกับธาตุพลังหยินเดินคนละวันกัน นะครับ วันนี้วันที่7ครับ เป็นธาตุไฟตัวนี้แล้วก็ไฟเต็ง เมื่อวานเนี่ยไฟเปี้ย นะครับส่วนพรุ่งนี้วันเสาร์นะครับก็เป็นธาตุดิน นะดอเด็กเนี่ยย่อมาเป็นธาตุดินพลังหยาง เรียกว่าโบนะครับวันอาทิตย์ ก็เป็นธาตุดินนะฮะ ดินนี่ดินที่ราบนี่ดินภูเขาอันนี้กี นะครับวันจันทร์อังคารก็เป็นธาตุทอง นะพุธพฤหัสก็เป็น นะธาตุน้ำ นะครับที่เราจะเจอกันใหม่เนี่ยวันที่13สัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับ แล้วก็วัน14 15วันศุกร์วันเสาร์เป็นธาตุไม้ นะครับแล้วกลับมาเป็นธาตุไฟอีกท่านผู้ชมครับ16 17ก็เป็นธาตุไฟอีกฮะ นี่เดือนนี้นะไม่ใช่หมายถึงว่า <coughs> เดือนอื่นเดือนใดทั้งสิ้นนะครับ18 19ก็กลับมาเป็นธาตุดินเหมือนเดิมเอาละครับไล่ไปอย่างเงี้ยมันก็มีแค่10ตัวนี่แหละครับนี่คือแม่ธาตุรายวัน แต่ถามว่าเราจะได้ประโยชน์อย่างไรล่ะ นะครับกับการดูธาตุแต่ละวัน นะครับ และไอ้7วันของเราเนี่ยนะฮะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสเนี่ย เราเอามาทำสถิติอะไรได้ไหมอย่างเช่น เราเคยเฮงวันจันทร์ ที่แล้ว จันทร์นี้จะเฮงไหม ไม่เฮง คือมันไม่ครบรอบจักรวาลนะครับท่านผู้ชมมันขยับไปนิดเดียวเองให้ครบ10วันครบรอบเลยท่านผู้ชมครับ สมมติว่าวันนี้ท่านผู้ชมได้เงินได้ทองเยอะ นะหรือว่าปิติดีใจแม่สบายใจเหลือเกินก็จำไว้ว่าคุณดีกับวันธาตุไฟ วันนี้นะครับแล้วท่านผู้ชมก็จับ ไปดูวันที่17อีกครั้งหนึ่งว่า อารมณ์นั้นจะกลับมาอีกไหม แต่ถามว่า ธาตุแต่ละวันนั้นเปลี่ยนกี่โมงครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับธาตุแต่ละวันนั้นเปลี่ยนตอน5ทุ่มครับ ธาตุไฟตัวนี้นะครับวันที่7เนี่ย นะจุดเปลี่ยนศาสตร์วันนั้นตอน5ทุ่มของเมื่อคืน นะครับ5ทุ่มของเมื่อคืนวันนี้คือวันศุกร์คือ5ทุ่มของวันพฤหัสเนี่ย นะครับเปลี่ยนแล้ว นะครับ แล้วก็ไปชนอีกทีตอน5ทุ่มเอาละอันนี้เราเริ่มเข้าใจแล้วทีนี้ถ้า ท่านเองรู้ว่านะครับ ท่านรู้ว่า ท่านดีกับธาตุตัวไหน นะฮะท่านก็จดจำไว้ นะครับหมายถึงไม่ได้หมายถึงว่าท่านนั้นเกิดวันธาตุอะไร นะครับ แต่หมายถึงว่าท่านดีกับธาตุตัวไหนอันนี้สำคัญมากเขาเรียกว่าธาตุปรับดวงนะครับท่านผู้ชมครับ หรือธาตุให้คุณ หรือว่าท่านขาดธาตุตัวไหนถ้าท่านรู้แล้วเนี่ยนะครับ ท่านก็จะรู้ดวงตัวเองแต่ละวันได้ด้วย นะเก็บสถิติได้เลยครับท่านผู้ชมครับอย่าว่าแต่วันเป็นธาตุเลยนะแต่ละชั่วโมงแต่ละยามก็เป็นธาตุเหมือนกันอย่างเราออกอากาศอยู่เนี่ยท่านผู้ชมทราบไหมว่าเป็นยามไก่นะครับ จีนแต้จิ๋วบ้านเราเนี่ยเขาเรียกว่าอิ๋วซีนะครับอิ๋วซี นะซีคือเวลา ช่วงตั้งแต่ประมาณ 17 นาฬิกาโดยประมาณนะมันมีเศษๆแล้วไม่นับนะไปถึงทุ่มหนึ่งนะครับอันนี้ยามไก่ บางคนนั้นดีกับยามไก่ ก็ค้าขายยามไก่ ค้าขายอย่างไรครับก็แล้วแต่ นะฮะค้าขายตอนเขาเลิกงาน <laughs> เวลานี้เขาเลิกงานท่านเฮง บางคนรู้ว่าดีกับธาตุไฟ นะครับก็ค้าขายตอนกลางวันได้คล่องแคล่วบางคนขาดธาตุน้ำ ค้าขายในร่มหรือค้าขายตอนกลางคืนเห็นไหมฮะมันก็มีศาสตร์เยอะแยะเลยมากมาย เดี๋ยวผมทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับ พอเราเข้าใจนะครับว่ามันมีธาตุแม่ธาตุเดินแต่ละวันแล้วครบ10ตัวเวียนว่ายอยู่อย่างเงี้ยนะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องเข้าใจต่อนะครับว่าเราดีกับธาตุตัวไหนซึ่งมันมีหลายช่องทางที่ท่านจะรู้นะโดยการผูกดวงจีน นะครับผูกดวงจีน แน่ๆครับรายการนี้นะคุณจดเบอร์ไว้เลยครับ 026415362 เนี่ยโทรมาได้รู้เลยนะครับแล้วก็ SMS ด้วยนะครับนะ SMS เนี่ยนะฮะก็พิมพ์ SO ครับเว้นวรรควันเดือนปีเกิดเวลาเกิดอย่าลืมเวลาเกิดนะครับเพศหญิงเพศชายนะตามด้วยคำถามและผมจะบอกธาตุอันเนี้ย ว่าท่านขาดธาตุตัวไหนให้ท่านทราบทุกคนเลยนะครับ SMS ก็ส่งมาที่ 4642886 ครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือ การอธิบายถึง หลักจับกะจื้อในหลักปฏิทิน นะฮะ แล้วครั้งต่อๆไปนั้นผมก็จะอธิบายถึงแม่ธาตุ10 เดือนครับ ตรวจแบบเดียวกันนี่แหละนะครับ <coughs> เดินรายวันไม่พอ ยังมาเดินรายเดือนอีกนะครับว่าเดือนอย่างเดือนนี้นะครับเป็นเดือนธาตุไฟครับ นะธาตุไฟตัวนี้โทษทีตัวนี้ฮะ เดือนเมษาก็ธาตุดินตัวนี้ แต่ถามว่าเมษาน่าจะเป็นธาตุดินตัวนี้อีกไหมไม่ฮะมันเปลี่ยนไป คุณไปนับดูแล้วการจะเปลี่ยนไปมันจะเลื่อนไปเรื่อยๆ นะครับปีนี้นะครับก็มี หลักธาตุนะครับแม่ธาตุในหลักปีก็มีนะฮะ10 ปีครบรอบธาตุพอดี ไม่เกี่ยวกับคำว่ามะเมียซึ่งปีนี้เป็นปีมะเมียไม่เกี่ยวกันนะนี่เขาเรียกว่าธาตุฟ้าราศีบนนะครับ บอกได้เลยว่าปีนี้คือธาตุตัวนี้ครับ ธาตุไม้ ปีหน้าคือธาตุตัวนี้อีกนะครับถ้าท่านรู้ว่าท่านดีกับธาตุตัวนี้ท่านก็เตรียมตัวเฮงได้เลย นะฮะมันเป็นอย่างนั้นนะครับอันนี้คือศาสตร์โป้หยี่ซี่เถียวคัมภีร์โบราณนะฮะในรายการนี้ช่วงนี้น่าจะเป็นรายการเดียวแหละนะครับที่เราพูดถึงศาสตร์อย่างนี้นะฮะเพื่อเอาไปบริหารดวงบริหารชีวิตของท่านเหมาะสมกับกาลเวลาพอดีช่วงอย่างนี้ก็ได้ช่วงปราบเซียนท่านผู้ชมครับ นะเอาละครับ 026415362 ครับแล้วก็ SMS ด้วย PMSO เว้นวรรควันเดือนปีเกิดเวลาเกิดเพศชายหญิงนะครับส่งมาที่ 42886 ครับเอาละครับขอ SMS นะครับรายแรกเลยนะฮะ ถามว่าหน้าบ้านทิศเหนือนะครับ9องศา นอนหน้าบ้าน บ้านอายุ9ปีครับอีก 5-10 ปีต่อจากนี้ไปเป็นอย่างไรบ้างโอเคแม่ ถามไกลเหลือเกิน